1 สุญญตนิพพาน คือสามารถทำกิเลสตายหมดสิ้นอัตตาไปจากจิตของตนได้แล้วสนิท ส่วนจะตายแบบใดแบบหนึ่งในสองนิพพานต่อไปนี้ ก็แล้วแต่ท่าน เป็นสิทธิ์ของท่านที่จะเลือกตายแบบใด นั่นคือ 2. อนิมิตตนิพพาน หมายถึงผู้สามารถทำสุญญตาให้แก่จิตตนได้แล้วจริง คือมีสุญญตนิพพานแล้วในชีวิต และเมื่อจะดับชีวิต ตายลงในบัดใดก็ไม่ตั้งจิตต่อภพภูมิใดอีกเลย ตายโดยอนิมิตตนิพพาน นั่นคือตายลงแบบปรินิพพานเป็นปริโยสาร เป็นการตายหายสูญไปจากวัฏฏะสงสารกันเลย หมดนิมิตใดๆ สิ้นเกลี้ยง สูญสุดโดยแท้ 3. อัปปนิหิตตนิพพาน เป็นผู้ทำการตายให้แก่ตนได้อย่างเก่งสุด คือพระโพธิสัตว์มหาสัตว์ ซึ่งสามารถจะตายสูญจบสิ้นขั้นปรินิพพานเป็นปริโยสารก็ได้ จะตายฟื้นเหมือนนักมายากลผู้เก่งกล้า หรือเป็นสิริมหามายากลับไปกลับมา คือให้เกิดก็ได้ ให้ตายก็ได้ มีอมตะธรรม เป็นอมตะบุคคล ผู้เป็นเจ้าแห่งความตาย ตามมูลสูตร 10 ข้อ 9 เจ้าแห่งความตายนี้ ศาสนาพุทธสามารถพิสูจน์ได้ทั้งที่เป็นธรรมะ ทั้งที่เป็นตัวตนบุคคล ที่เป็นธรรมะก็เช่น ความตายทางธรรม นั่นคือผู้ปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติธรรมะสองนั่นเองให้บรรลุผล การบรรลุผลคือทำให้ธรรมะหนึ่ง หรืออกุศลธรรม บาปนั้นๆ ตายไปจากจิตใจ ธรรมะหนึ่งที่เป็นกิเลสตายสนิท จนกิเลสเป็นศูนย์ แล้วในจิตใจก็จะเหลือเป็นธรรมะหนึ่ง เอกัคคธรรมอยู่ในจิตใจ เป็นจิตที่สะอาดจากกิเลส ผลที่จิตใจหลุดพ้นจากกิเลส หรือกิเลสตายไปจากจิตใจนี้เอง คือการตายที่เรียกว่าวิมุตติ หรือนิพพาน ผู้ทำสำเร็จได้จริง ก็เป็นผู้มีนิพพาน เป็นเจ้าแห่งการตายอันยิ่งใหญ่ของวิชาการทางศาสนาในโลก 222 อัตตาหรืออาตมันของพุทธเราเองเป็นเจ้าของ ส่วนการตายที่เป็นเรื่องของการจะให้มีร่างกาย หรือมีสรีระที่จะเกิดจะตายวนเวียนอยู่ในอาโลก คือในโลกที่มีกรรมกับการ หรือมีความเป็นคนของเราที่ยังมีชีวิตหมุนวนอยู่ในอาโลก ซึ่งเป็นโลกที่มีดวงอาทิตย์สาดแสงสว่างอยู่นั่นเอง ก็สามารถจะให้มีการตายการเกิดทั้งร่างกายอยู่ในอาโลกนี้ได้ จะตายสูญไปเลยก็ได้ เท่ากับดับหมดสิ้นไปทั้งหมดสิ้นอาทิตย์สิ้นโลกก็ได้ ก็คือการจัดการกับธรรมะสองได้สำเร็จเด็ดขาดทุกธรรม ก็เป็นเจ้าแห่งการตายที่เป็นผู้มีความสามารถเหมือนพระมหาโมคคัลลานะเป็นต้น ซึ่งจะตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่อีกก็ได้ หรือสุดท้ายจะตายปรินิพพานเป็นปริโยสารไม่เกิดอีกเด็ดขาด ก็ย่อมทำได้จริงแล จึงชื่อว่าเจ้าแห่งความตายให้แก่ตนเองจริงๆ ไม่มีผู้ใดกำหนดให้อีก ซึ่งเป็นอจินไตย คือไม่น่าเชื่อ คิดเอาไม่ได้ คิดไม่ถึง คิดไม่ออก แต่เป็นความจริงที่สูงส่งแท้ ต้องปฏิบัติกระทั่งมีความจริงนี้เองได้ในตน จึงจะเป็นผู้มีความจริงนี้แท้ ศาสนาพุทธจึงเป็นพญามัจจุราชตัวแท้ในตนเอง คือผู้นำจิตวิญญาณไปสวรรค์หรือไปนรกแท้จริง และพุทธหมดสิ้นตัวตนหรืออัตตา ยิ่งกว่านั้น นั่นคือแม้แต่ที่เรียกว่าพญามัจจุราช ก็รู้จักรู้แจ้งรู้จริงตัวตนมัจจุราช และดับตัวตนมัจจุราชเสียเองสิ้นสนิทได้ด้วย เพราะทั้งหลายทั้งหมดนั้นคือเรื่องของจิตของวิญญาณ ที่ผู้ไม่รู้คือยังอวิชชาก็ยังเป็นอัตตา อาตมัน แต่ผู้รู้คือผู้มีวิชชาก็สามารถดับอัตตาได้หมดสิ้น 223 พระพุทธรู้จักรู้แจ้งรู้จริงตัวอัตตาครบหมด เพราะเป็นจิตเป็นวิญญาณของตน จะใช้บัญญัติเรียกว่าอัตตาก็ได้ ก็อาศัยเป็นการสื่อสารต่อกันให้รู้ได้ ที่อยู่เหนืออาตมันหรืออัตตาทุกขนาด เพราะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นจิตวิญญาณที่เป็นประธานในทุกกรรม ตราบที่มีอยู่ในกาล หรือมีตัวตนอาตมันอยู่ในเอกภพหรือมหาจักรวาล ซึ่งต่างกันกับความเชื่อมั่นยิ่งของเทวนิยมที่เรียกว่าปรมาตมัน อันเป็นนามธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พระเจ้าของเทวนิยม เป็นอรูปแท้ๆ ไม่มีรูป ไม่มีร่าง ไม่มีโฉมให้ใครสัมผัสได้เลย เป็นนามธรรมในธาตุรู้ที่ชาวเทวนิยมยึดมั่นเชื่อมั่นทุกคนว่ามีอยู่จริง ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่านั้นนิรันดร พระเจ้าที่เป็นปรมาตมันของเขาไม่มีกาย จะมีก็เฉพาะมโนมยอัตตาส่วนเดียว จึงเป็นอรูปอัตตา ตัวตนที่ไม่มีรูปแท้ๆ ซึ่งผู้เคารพนับถือบูชาปรมาตมันชนิดนี้จะไม่มีความเป็นมัชฌิมอัตตา หรืออรูปอัตตาใดๆเลย มีแต่ความเป็นปรมาตมัน ปรมัตตา บรมอัตตาแต่ถ่ายเดียว และเป็นปรมาตมันถ่ายเดียวที่สัมผัสไม่ได้ เพราะมันไม่ชื่อว่าโอลาริกะอัตตาที่เกิดจากรูปกับนามที่เป็นธรรมะสอง เทวธรรมาที่แท้จริง อันมีภายนอกกับภายในให้คนสัมผัสและเรียนรู้พรหมกาย คือกายพระเจ้านี้ได้จริง ดังนั้น ปรมาตมันแต่ถ่ายเดียวนี้จึงหลงยึดเป็นหนึ่งเดียว เพราะยึดมั่นถือมั่นเด็ดเดี่ยวว่าเป็นหนึ่งเดียวที่ยิ่งใหญ่ไม่มีใครจะเป็นที่สุดเท่านี้ ไม่ได้เรียนความเป็นอัตตาในภาวะที่เป็นวิญญาณธาตุอย่างแท้จริง ซึ่งไม่สามารถแยกวิญญาณออกไปเป็นอัตตาสาม ที่มีโอลาริกะอัตตาให้ตัวเองศึกษาเริ่มแรก และอีกสองอัตตาเป็นลำดับลำดับไปได้เลย เมื่อตนเองเอาแต่ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับปรมาตมันหนึ่งเดียวในตนเท่านั้นนั่นเอง แยกเป็นโอลาริกะอัตตาไม่ได้ แล้วจะแยกเป็นมโนมยอัตตาได้ไฉน ยิ่งละเอียดเป็นที่สุดเข้าขั้นอรูปอัตตาย่อมเป็นไปไม่ได้แน่ ชัดเจนนะ เพราะปรมาตมันของเทวนิยมนั้นไม่มีการศึกษาความเป็นอัตตาสาม จึงรู้จักรู้แจ้งรู้จริงอัตตาทั้งหลายไม่ได้ พุทธรู้จักรู้แจ้งรู้จริงตัวอัตตาครบทั้งหมดสามอัตตา ตามที่มีพระพุทธวจนะในพระไตรปิฎกเล่ม 9 ข้อ 302 ต่อไป จนจบข้อ 313 และความเป็นอัตตาอย่างพิสดารอีกหลากหลายมิติ ในเล่ม 9 นี้แหละ ระบุไว้อีกมากที่พระพุทธเจ้าตรัสในพรหมชาลสูตร ทั้งสาธยายแจกแจงพิสดารไว้อีกมากมายในหลากหลายสูตร ครบครันเรื่องโลกหรือเรื่องอัตตาในอันตคาหิกะทิฏฐิ 10 ศึกษาพุทธศาสตร์ดีๆเถิด 224 อัตตาเป็นปรมาตมันยิ่งใหญ่แค่ใดก็คือตน ตนคือพยัญชนะต่อเต่าบวกนอหนู ซึ่งต่อเต่าก็คือ นั้น เขา มัน คือความมี ส่วนนอหนูก็คือ ไม่ หาไม่ได้ คือความไม่มี รวมความแล้ว ตนมีทั้งความมีและความไม่มี เป็นธรรมะสองที่ต้องเรียนรู้ตามสมมุติที่คนสมมุติกัน เมื่อสภาวะของคำว่าตน คือสภาพของสิ่งที่มีตั้งขึ้น ปรากฏขึ้น เมื่อถึงขั้นชีวะก็มีอัตตาเป็นตัวตน ผู้มีชีพที่เรียนรู้ความมีชีวะขั้นจิตนิยามของตนด้วยทฤษฎีของพระพุทธเจ้า สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นอัตตาได้บริบูรณ์สมบูรณ์ ทำตายทำเกิดให้แก่อัตตาได้จริง ทำให้มีหรือไม่มีได้สำเร็จเด็ดแท้จริงๆ ไม่ว่าอัตตาหรืออาตมัน จะเป็นปรมาตมันหรือเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่วิเศษเก่งกาจแค่ไหน จะเป็นผู้คอยช่วยเราจริงหรือไม่ สำหรับพุทธศาสนา เราก็พึ่งตนเองช่วยตนเองได้หมดจนเสร็จกิจในความเป็นตัวตน หรืออัตตาอาตมัน จนกระทั่งสามารถดับสิ้นอัตตาของตนด้วยตนเองได้จริงหมดสิ้นไม่เหลือเศษเลย เมื่อจบกิจนั้นๆแล้วจริง ก็จบได้แล้วนี่ พระเจ้าจะมีหรือไม่มี ก็ไม่เป็นภาระอะไรที่ต้องให้พระเจ้าจัดการกับอัตตาหรืออาตมันของตนแล้ว เพราะเจ้าของอัตตาได้จัดการทำตนสูญสิ้นไปจากการ จากภาวะที่ยังปรากฏกรรมใดๆในทุกเอกภพไหนๆ ให้เกิด ให้ตายเองได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนี่ จึงไม่ต้องไปรบกวนพระเจ้า ไม่ต้องเป็นภาระรอให้พระเจ้ามาช่วยตัวเราเลย เพราะเราช่วยตัวเองได้แล้ว ศาสนาพุทธจึงมีคำสอนว่า ตนเป็นที่พึ่งของตน นอกจากตนแล้วจะพึ่งใครได้ หรือบาลีที่ว่า อัตตาหิ อัตโนนาโถ โกหินาโถ ปโรสิยา คัดสั้น ชัดเจนยิ่ง แต่ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาและไม่ได้ปฏิบัติเรื่องอัตตา หรือแม้ศึกษาแต่รู้ผิดปฏิบัติผิด มันก็จัดการอัตตาไม่ได้ 225 พุทธช่วยตนเองก่อนจึงไม่รอพระเจ้าช่วย อัตตาที่มโหฬารยิ่งใหญ่ที่มีอำนาจเป็นโอฬาริกะอัตตาแค่ใด ก็ไม่มีสิทธิ์สัมผัสได้เลย มันก็มีแต่เชื่อว่าพลังงานยิ่งใหญ่มโหฬารที่ช่วยคนทุกคนในโลกทั้งโลกอยู่อย่างลึกๆลับๆ จึงได้แต่เพ้อเพ้อฝันฝันไปเท่านั้น ว่าจงช่วยตนเองก่อนแล้วพระเจ้าจะช่วยท่านภายหลัง ว่าเข้านั่น ก็ในเมื่อเราช่วยตนเองแล้วจบแล้ว นรกสวรรค์ก็ดี เกิดตายก็ดี ดีชั่วก็ดี คุณโทษก็ดี ไปยานใหญ่ที่เป็นธรรมะสอง เราก็ทำตนได้ทุกอย่าง ได้ครบสิ้นแล้ว มันก็พึ่งตนเองได้แล้ว ยิ่งกว่านั้นสามารถจัดการกับจิตวิญญาณของตนจะเกิดหรือจะตาย จะมีอยู่ในโลกวัฏฏะสงสารนี้ หรือจะไม่มีอยู่ในโลกวัฏฏะสงสารก็ทำได้แล้ว มันก็เป็นอันจบสิ้นสูงสุดแล้วล่ะ สำหรับการเป็นคนคนหนึ่งที่เกิดมาในโลกสันนิวาสนี้ พระเจ้าไม่ต้องเป็นภาระหรือไม่ต้องห่วง เพราะจิตวิญญาณเป็นประธานสิ่งทั้งปวง จิตวิญญาณเราเองก็ต้องพึ่งจิตวิญญาณเราเอง ถือว่าพึ่งตนเองได้ครบถ้วนในความเป็นคนแล้ว ถ้าคนเอาแต่จะพึ่งพระเจ้า ไม่เชื่อในตนเอง ไม่มั่นใจในตนเองว่าเราเป็นคนที่สามารถทำตนให้พ้นภาระผู้อื่นได้ พ้นอกผู้ปกครองเลี้ยงดูเราได้เป็นที่สุดจริง ก็เท่ากับว่าเราเป็นเด็กที่เลี้ยงไม่โตตลอดกาลเท่านั้นเอง เพราะพลังงานแห่งจิตวิญญาณที่พึงมีในคน ในสัตว์ขั้นจิตนิยามได้นั้น จะมีฤทธิ์แรงปานใด จะดีจะเลวขนาดไหน จะประเสริฐเลิศยอดสุดยอดสุดๆใด ก็เป็นจิตวิญญาณอย่างหนึ่งอย่างเดียวกันกับของพระเจ้า ดังนั้นผู้เป็นคนเองแท้ๆย่อมรู้ในตน ก็ในตนมันก็ศึกษาพิสูจน์รู้ความเป็นจิตวิญญาณของตนในตนแท้ๆนี้ ย่อมได้สิ จะเป็นคนสุขหรือทุกข์ จะเป็นคนดีสีประเสริฐ หรือชั่วเลวต่ำทรามปานใด เราก็น่าจะรับผิดชอบตนเองได้แท้จริง ไม่ใช่เด็กที่เลี้ยงไม่รู้จักโตต